รายงานการประเมินศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล Smart Learning Space ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป สกรระดับตำบลเชียงยืนตั้งอยู่ที่บ้านหนองสิริราช หมู่ที่ สิบ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนางสาวกมลลักษณ์สตานิคมครูศูนย์การเรียนรู้ประจำสกรระดับตำบลเชียงยืน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสิริประภาหลงทิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน สกรระดับตำบลเชียงยืนมีช่องทางการติดต่อประชาสัมพันธ์อาทิ Facebook ไลน์ ในการแจ้งข่าวสารกิจกรรม ตอนที่ สอง ข้อมูลการประเมิน ด้านที่ หนึ่ง Smart People ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ดิจิทัลทักษะชีวิตและเรียนรู้ด้วยตนเอง สถานศึกษามีการจัดอบรมกิจกรรมพัฒนาทักษะผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะชีวิตทักษะอาชีพและทักษะการสื่อสาร ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม ผู้เรียนเปิดรับการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ตลอดชีวิตและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ มีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนและชิ้นงานของผู้เรียน ด้านที่ สอง Smart Technology การใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนรู้ สกรระดับตำบลเชียงยืนมีอุปกรณ์การใช้คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีการใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ เช่นห้องเรียน Facebook ไลน์ Official YouTube TikTok และ คิว อาร์ Code ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ สาม Smart Environment พื้นที่เรียนรู้ยืดหยุ่นสะอาดปลอดภัยทันสมัยและน่าสนใจ สกรระดับตำบลเชียงยืนสามารถจัดเปลี่ยนรูปแบบได้ตามลักษณะของกิจกรรมได้ และมีการจัดพื้นที่เรียนรู้ให้มีความเหมาะสมยืดหยุ่นและดึงดูดใจผู้เรียน อาทิมุมส่งเสริมการอ่านศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล มุมความภาคภูมิใจ เกียรติบัตร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ด้านที่ สี่ Smart Content เนื้อหาการเรียนรู้มีคุณภาพทันสมัยและเชื่อมโยงท้องถิ่น ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม มีการนำองค์ความรู้ภูมิปัญญาและทรัพยากรจากชุมชนมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่นการเรียนรู้เรื่องเกษตรพื้นบ้านงานหัตถกรรมวิถีชีวิตวัฒนธรรมซึ่งสะท้อนอัตลักษณ์ของพื้นที่และสามารถนำไปพัฒนาต่อเป็นอาชีพหรือกิจกรรมสร้างรายได้ ด้านที่ ห้า Smart Partnership Innovation ภาคีเครือข่ายร่วมมือและมีนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม การมีส่วนร่วมของชุมชน การเปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้สูงวัยเยาวชนปราชญ์ชาวบ้านและประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบพัฒนาและใช้ประโยชน์จากศูนย์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความรู้สึกร่วมเป็นเจ้าของและสร้างความยั่งยืนให้กับการดำเนินงาน มีนวัตกรรมการเรียนรู้หรือนวัตกรรมชุมชน ชื่อผลงานนวัตกรรมภูมิปัญญาเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าสกรอระดับตำบลเชียงยืน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเชียงยืนจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาประชาชนและเพื่อขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าด้วยภูมิปัญญาโดยการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นนวัตกรรมรวมทั้งการพัฒนารูปแบบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายรูปแบบออนไลน์การสร้างเครือข่ายการจัดแสดงสินค้าและออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนำไปสู่แนวทางการส่งเสริมอาชีพและรายได้จากผลิตภัณฑ์ผ้าด้วยภูมิปัญญาในเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์สกรระดับตำบลเชียงยืนขอจบการนำเสนอรายงานการประเมินศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล Smart Learning Space ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ